ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมนักล่าตะลุมนะครับ วันนี้ผม พาลูกชาย นะครับกับครอบครัว นะครับ มาเที่ยวที่อำเภอพร้าวนะครับ มาที่ อ่างเก็บน้ำแม่สรวมนะครับ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับรอบๆ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เยอะอยู่เลยตอนนี้หายไปครึ่งตัวเลย
นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ผมลืมเอากล้องมาด้วยนะครับอันนี้ถ่ายจากโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ นี่
ไอ้ฟอส โต๊ะเนี่ย
โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ
โต๊ะ
นี่นะครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ อ่างเก็บน้ำแม่สรวมนะครับ
ลงไปหาเอง
วันนี้เราจะมาแคมปิ้งกันด้วยนะครับ นี่ นะครับกำลังเตรียมกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะก่อกองไฟแล้วนะครับ
ไอ้นายดู
เราจะก่อกองไฟแล้ว
ไอ้ นาย
เราเตรียมหมูปิ้ง ซี่โครงหมูหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำแข็งอะไรเราเรียบร้อยมาพร้อมหมดเลยนะครับ น้ำแข็งพร้อม เครื่องดื่มพร้อม โอเคครับผมติดตามยาวๆครับคลิปนี้ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกครับผมข้างหลัง ตามยาวครับ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะครับ โหแต่วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้วันที่1เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวโหเป็นอ่างเก็บน้ำที่ โหถือว่าสวยมากนะครับ คล้ายๆกับอ่าง คล้ายๆกับเขื่อนแม่งัดนะครับอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะแต่ที่นู่นเป็นเขื่อน โอ้ ด้านหน้านี่ความกว้างนี่น่าจะพอๆกับเขื่อนแม่งัดนะครับ แต่ระยะ เข้าไปข้างในนี่ผมยังไม่เคยเข้าไปนะครับเดี๋ยวต้องถามคนที่รู้เนาะ ว่ามันเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับ จากนี่ไปถึงที่นู่นนะครับน่าจะประมาณสัก เกือบ2 กิโลนะครับไกลครับผมไกลครับไกลมากนู่นนะครับนู่นตีนเขาอีกเขาหนึ่งฝากนู้นนะครับ ไกลนะครับ เดี๋ยวลงไป ข้างล่างนิดนึง เสียดายผมไม่ได้เอากล้องถ่ายมาด้วยนะครับ อันนี้ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ โอ้แต่น้ำใสมากเลยนะครับ เห็นเขาว่ามีกุ้งเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองส่องดูนะครับ ว่าจะได้เยอะไหม เมื่อวาน มีพี่ชายมาส่องนะครับ ส่องกุ้ง เขาได้ไปประมาณครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับ วันนี้ ต้มมาด้วยลวกมาด้วยนะครับ ว่าเป็นกุ้งแบบไหนนะครับ โอ้นี่นะครับ น้ำใสๆเลยนะครับ นี่ เขาน่าจะหากุ้งกันแถวๆเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้ผมถ่ายดูอีกคลิปนึงนะครับ ถ่ายดูอีกทีหนึ่งว่าเขาหากุ้งกันยังไงนะครับ โอเคติดตามครับผม นี่นะครับ กุ้งนะครับ ที่เขามาส่องไว้เมื่อคืนนะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่เป็นกุ้งแบบนี้นะครับ เรียกกุ้งอะไรเนี่ย กุ้งข้ามแดงอะกุ้งทอด
กุ้งทอดครับ
<laughs>
กุ้งทอดหรือว่ากุ้งปิ้งก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปส่องดูนะครับ ไปหาดูอันนี้ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะดำน้ำผมจะดำน้ำ ผมก็จะดำน้ำครับไป
ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่
ทำยุ่งก็
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปส่องให้ดูนะครับ
เกือบต้อง เยี่ยมอูด
ตัวไม่น้อยเลย
ชอบ
เดี๋ยวจะรีวิวกินกุ้ง ที่เราหามาได้นะครับให้ดูนะครับนี่กุ้งตัวใหญ่นะครับ นี่ กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ไปฟันดู
โอ้เนื้อเยอะครับเนื้อเยอะ นี่นะครับ
ย่างหมูย่างหมู มาพี่เนี่ย
ชิมดูชิมดู
อุ้ย อุ้ยอย่าไป
หวานครับ หวาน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  อร่อยครับผม อร่อยมาก โอ้เดี๋ยวคืนนี้เราต้อง ไปส่องมาอีก เดี๋ยวไปส่องเดี๋ยวไปดูคลิป
อันนี้ก็เป็นลูกกำบังได้ด้วยนะ
ไปส่องกุ้งอีกทีนึงนะครับ ติดตามครับผมแต่ผมบอกเลยว่าอร่อยมากเนื้อมันหวานนะครับ หวานโอเคติดตามครับ
แม่ก็หาไปเบิดนี่ค่ะ
กัปตันกำลังจะกินกุ้งครับผม นี่ อร่อยก็ลูก อร่อยมากนี่ ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มซี่โครงหมูกับไส้นะหมักกันเรียบร้อยแล้ว กำลังย่างครับผม โอ้ยกับบรรยากาศนี่มันได้จริงๆนะครับวันนี้ ต้องบอกว่าบรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้
เดี๋ยว
บรรยากาศ สุดๆเลยนะครับวันนี้ฝนไม่ตกด้วยนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกไม่เยอะนะครับตกไปเมื่อกี้นิดนึง บรรยากาศมันได้ เดี๋ยวมาติดตามครับคืนนี้ หมูของเราก็เริ่มแล้วนะครับ กุ้งของเราที่พี่ชายไปหาไว้เมื่อคืนก็ นี่ลวกมาเรียบร้อยแล้วต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่หาก็ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับผม เอาละกับนี้
ยังอ่ะ
ทับหลังตามมาแล้วนะครับเอาเสือมาตามมาแล้ว น้ำจิ้มแจ่วของเราก็มาแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
นี่ หมูของเราก็ เริ่มสุกบ้างแล้วครับนู่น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 
เอามาจะใส่อะไรมา
วันนี้เป็นวันฮันนีมูนครอบครัว
เอาไปติดที่บ้าน
แก้วอ่ะลบนะ
เอาติดใครอ่ะ น้อง เอาไปติดปุ๊บแล้วมันจะเรืองแสงพอปิดไฟ
บรรยากาศมันได้จริงๆครับวันนี้
เดี๋ยวน้องติด
สุดยอดครับ
ติดในรถได้ไหม
นี่นะครับ หมูของเราก็เริ่มได้แล้ว สุดยอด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 เลย
ว่าหาย
ใช่ตัวหมูตัวหนึ่งเอาไว้ตะข้างแล้วมันแห้งๆเลย
หมูหมึกกุ้งหมูตุ๋นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหนึ่งตุ้มตุ้มตาที่หู หมูหมึกกุ้งหมูตุ๋นตุ๋นต้มนึ่ง
มาก็อร่อย
เลยนะครับ สุดยอดเลย
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกต้มนึ่ง หมูหมึก กุ้งนึ่ง หมู หมึกกุ้ง
คืนนี้ให้ลูกชายเป็นมือย่างครับ
ต้มนึ่ง หมู
ห้ามไม่เนอะ
หมูหมึกกุ้งหมู
ไม่นั่นนี่
ต้มนึ่ง
ตอนนี้ของเรา
ไม่มีอะไรฟันไปเอาให้หน่อย
เออลำโพงลืมเอามา
10
นี่นะครับ
ไปเอาอันอื่น
บรรยากาศ
10 9 8 7
คนย่างของเราก็เร่งย่างนะครับตอนนี้
เกียร์ไอ้มัดหัวตะกี้มันไหนมัดล่ะ ไอ้มัดหัวที่ผมมาเพิ่มพี่แบบไหน
มีกดหลังรถ
ได้ไปเอาที่มัดหัวหลังรถมาไปมัด
อันนั้นดีกว่าอันนั้นน่ะมีที่หลังรถนะลูก
พอกินแล้วใส่
ไปอ่ะ
ไปอ่ะเดี๋ยวปอเดี๋ยวลุงเจี๊ยบเดี๋ยวมัดนี่ให้ไปที่หลังรถมา
มีหลังรถนะ
หนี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 
บอยเหมือนเจ้าของอีเล่นเหรอ
โอ้บรรยากาศบนสันเขื่อนนะครับอันนี้เห็นนะ ตัวอำเภอพร้าวนะครับนี่ อันนี้เป็นตัวอำเภอพร้าวนะครับ อยู่บนสันเขื่อนเห็นนะครับนี่ ที่เห็นแสงไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้เป็นตัวอำเภอพร้าวนะครับ อันนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับเกือบ2 ทุ่มแล้วยังโอ้โห ยังเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม 42 นาทีนะครับ เกือบจะ2 ทุ่มแล้วเนาะโอ้ยเห็นไฟอยู่นะครับ โอ้ ลมชิวๆขนาดเลยนะครับ นี่ เอาละครับตอนนี้เวลา เกือบจะ3 ทุ่มแล้ว หมูย่างของเราก็ยังอยู่ครับผม นี่
ลองหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ยอด
เรามีแขกมา <laughs> เฮ้ย อะไร อยากกินเหรอเดี๋ยวให้
ได้แต่นะสิ
เออเนี่ยได้กินแต่ละ
เอาไปฟังไกลๆนี่แม่เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย
อ่ะให้ไปอันหนึ่งไป กินแล้วก็ไปเด้อ
ไป
ไปเลย ไปเลย
จะไป
โอ้บรรยากาศคืนนี้นะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับ คือผมลงไปดูแล้วนะครับ วิธีการหากุ้งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆครับผมเพราะว่า เราต้องมีอุปกรณ์ในการที่จะไปจับเขานะครับ คือเมื่อกี้ผมลงไปดูละ ไปเซิร์ฟดูนะครับ เมื่อกี้ คือไม่ง่ายเลยคือมัน ทำยังไงก็ได้คือให้ได้ตัวเข้ามาแบบ เดี๋ยวดูเราดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมวิธีการหากุ้ง เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า มาอีกทีหนึ่งที่สันเขื่อนตรงนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าวิธีการหากุ้งเขาหากันยังไงนะครับผม
ไปครับ
มีทั้งอุปกรณ์ มีอุปกรณ์แล้วก็มีไม่ใช่ว่าใช้มือจับอย่างเดียวนะครับเขาใช้อุปกรณ์ในการหานะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อในการล่อ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ที่สันเขื่อนตรงนี้แล้วก็ วิธีการหากุ้ง ครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนักล่าต่อหลุมด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนิดหน่อย ก่อนจบทริปนี้ หมูของเราก็ยังมีนะครับ อันนี้ แขกรับเชิญ นิดหน่อย
แขกรับเชิญ
หมูของเราก็ยังมีนะครับ พี่ชายเรายังอยู่นะครับ วันนี้เป็นคนที่หากุ้งไว้วันก่อนนะครับผม ที่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยนะครับ โอเคครับผม ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ